Good morning เนี่ย Good morning ว่าวันนี้จะใช้อันนี้ลองใช้ครั้งแรก แต่ความแน่นหนามาก ไม่ซึมแน่นอน หมด เรากำลังสายแล้ว
แล้วสายมากแล้วด้วย
เฮ้ยเราออกมาแล้วเราต้องรีบไปตลาดไทยรีบแบบสุดๆ
โอเค
โอ้นายไม่ตื่นเต้นอะไรกับคลิปฉันเลย
รถเกือบชน
ขอมี energy หน่อยได้ไหม
โอเค ไป
ว้าอย่าไปชน เปิดตาเราหลุดไปข้างหนึ่งทุกคนเราก็เลยต้องแกะออกอีกข้างหนึ่งเลยจะได้เหมือนกัน เราแกะออกทั้งหมดเลย
ไม่ต้องแกะเก็บไว้ถ่ายรูปก่อน น่ารักดีออกไม่ต้องแกะหรอก
เราได้ดอกไม้มาแล้วนี่เมื่อกี้ฉันลงไปซื้อมามีคนไม่ถ่ายคลิปให้ฉันอ่ะ แต่น่ะลงไปซื้ออยู่คนเดียวแล้วพนักงานเขาก็บอกว่าวันนี้แต่งตัวสวยจังไปไหนเนี่ย
เธอบอกนี่กลับสวรรค์ได้
แต่ว่าวันที่ฉันมาซื้อครั้งที่แล้วไม่พูดแปลว่าวันนั้นแต่งตัวไม่สวย
<laughs>
วันนี้สวยอยู่
ก็วันนี้แฟนเขาสวยอ่ะ
อันนี้ของนุ่นนะคะมาให้ไม่เอาเราจะยังไม่บอกว่าบัณฑิตคือใครอันนี้ ของนุ่นก็อันนั้นของฉัน จบ
เดินคงไม่ไกลเท่าไหร่หรอกมั้ง ใช่ไหม ไม่ไกลเท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่ เดินเล่นออกกำลังกาย
โอเคแฟนบอกว่าไม่ไกลเท่าไหร่ก็คงจะไม่ไกลเท่าไหร่ เราคงต้องลองเดินดูก่อน ไม่ลองเราก็ไม่รู้
เสื้อผ้าเธอร้อนหรือเปล่า
เดินข้างในนี้เหรอหรือว่าเดินริมถนน โอเค
นู่นข้ามไปเดินฝั่งนู้น
ได้ ข้ามเลยไหม ข้ามเลยไหม ฮะ
ไม่อย่างมันก็เงียบอ่ะ
เฮ้ย เร็ว เดี๋ยวก็จะถึงแล้วอีกแค่นิดเดียวไม่ไกลเท่าไหร่ นะ
ใช่
ไม่ไกลเท่าไหร่นะ
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกุย ตักแตกตักแตก
นี่นะคะ ดอกไม้ของเม็ดนุ่นกำลังเดินทางไป
นะคะ แค่ข้างหน้าเรา เราต้องตามล่าหา น้องท็อปเทน ว่าอยู่ที่ไหน ใครเห็นใคร
นู่นหรือเปล่า น่ะ
ไหนวะ
เดินเนี่ยใช่ไหม
ไม่ใช่ ไหนอะ คือไหนอะ
โทรหาไหม
ไหนอะ บูก้าไหนวะ บูก้าบูก้าบูก้าไหนวะ ไหนน้องท็อปอะ ไหนวะ นี่น้องวานะคะ ไหนน้องท็อป ไหนถ่ายใครอะอ๋อนู่น
ว้ายไม่มีดอกไม้เหรอคะ โกหก ไม่ต้องไปถือของมัน <laughs> มาถืออันนี้ ไอ้ท็อป
ค่ะสวัสดีค่ะนี่คือบัณฑิตน้อยนะคะน้องท็อป
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
เฮ้ย เมืองกูมองขึ้นไม่ได้แล้วเจอแดดจ่อตา
ถ่ายเขาเลยให้ฉันกดไปเอง หนึ่งสองสาม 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 ดูก่อนไหม
แนวอะไรอะแนวตั้งหรือแนวนอน
แนวทะแยงค่ะ อุ้ย
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็อยู่ที่งานรับปริญญาน้องท็อปนะคะ
มา ลูกละพันโอ้โห กะว่าถ่ายไหมคอเลยเมื่อกี้
อย่าพึ่งเอ้า กูผิดอะไร
กูผิดอะไร แป๊บนึงมันไม่เห็นหรอกหนึ่งสองสาม กระเป๋าให้ไหมกระเป๋าให้ไหม
โอ้ย
สองสามอุ้ยมีคนแป๊บนึง โอเคหนึ่ง
เอาดอกไม้กูออกมาไม่ให้ใช้เครดิต
หนึ่งสองสาม
อย่ามาขโมยของกู
ได้ไหม
ดอกไม้ของใครสวยสุดคะ
ของทุกคนเลยค่ะน้องท็อป
ของใครคะเลือกได้หนึ่งคน
ของกูเก็บได้ไม่เน่ามึงเข้าใจไหมมันใช้ประโยชน์
ของใคร
ของใครคะ
ท็อปชอบสีชมพูสีเหลืองแล้วก็สี
อ้าวของกูสุดท้ายเลย
ขาวสีชมพูแล้วก็สีเหลือง
ของกูสุดท้าย
วิกลับนะ
ไม่ต้องเอามา
ว้าว
ว้าวที่แปลว่าไม่รู้จัก อยากได้ตัวไหน
คิวมิลเลอร์ ตัวที่น้องท็อปอยากได้เป็นสีเหลืองเพราะน้องท็อปเกิดวันจันทร์
ยาวอ่อน
อ้าว นี่น้องท็อปใส่หินกีตาร์มาด้วย ว้าว Oh my god มีความสุขอ่ะ
จะได้อะไรนะ
มาดูมีกลิ่นไหมอ่ะ
ไม่มีหรอก ขอดูก่อน ไม่ใช่
ว้าว Oh my god
เอาสีเขียวไปไหนอะ
ไม่เป็นไรน้ำตาลได้ไม่ติดเพราะเกิดธาตุดินเหมือนกัน
เออเออเออไปเรื่อยไปเรื่อย
มึงเชื่อมโยงได้หมด
ใช้เลย
อืมอืมอืมแล้วก็ไม่มีใครช่วยมันด้วยนะ
เอาละค่ะจบไปแล้วสำหรับรายการไกลบ้านแล้วพบกันใหม่กับฟาโรส
ไกลบ้าน
พบกันใหม่ที่วังน้อย
ไม่พบแล้วเขาไปโกอินเตอร์
ตอนนี้อยู่ลาดพร้าวแล้ว
เขาจากบ้านนอกคอกนาไปแล้ว ลืมกำพืช
ไปเป็นหนุ่มกรุงเทพแล้วดิ
ทำเป็นทำ
คนกรุงเทพ
ใช่ค่ะนี่หนุ่มค่ะ
หนุ่ม
หนุ่มกรุงเทพ
เตรียมมีเมียได้แล้วเนี่ย
วิวาท
โอ้น้ำลาย
โอ้โหบูเลียนเกิน
ไป
อีน้ำลายปะเนี่ยเอาแต่มือ
น้ำลาย
นู่นน้องเขาเช็ดเลย อย่างเงี้ย
<laughs>
ยังยังยัง
ตอนนี้เรากำลังนั่งรถรางกลับไปที่รถ ถึงแล้ว วันนี้ได้คลิปนะคะทุกคนวันนี้ทุกคนจะได้ดู อี พี หนึ่งของ Ririn World ตอนนี้เรามาโผล่กันที่ธรรมศาสตร์แล้วนะคะทุกคน
เราไม่ได้เอาแก้วน้ำมาเหรอ
ใช่ เออ สบายอ่ะ ชิล ดูดิ ชิลมากอุ้ย ตกใจ โอเคแล้วไปทางไหนต่อ
ตรงไป
ตรงไปนะคะทุกคน เสร็จแล้ว ไปได้ ไปหานุ่นก่อน ก็รอก่อนนะคะ เรารอได้นะคะ เราไม่เร่งรีบเท่าไหร่ รอน้องนุ่น สรุปแล้วเราก็ไม่ได้ให้ที่มือนุ่นนะคะ เราฝากไว้บนโต๊ะ ว่าเดี๋ยวจะสายแล้ว เพราะมันไปบอกเขาว่าเป็นยูทูบเบอร์เขาจะให้มาทำคอนเทนต์ เช็คสต็อก
นานมาก
เขาเช็คสต็อกกันอยู่ แล้วมันบอกเขาว่าอะไรรู้ไหมฉันถือกล้องเข้าไป
อ่า
มันบอกว่าเพื่อนหนู เพื่อนหนูเป็นยูทูบเบอร์ <laughs> แล้วก่อนฉันกลับเขา
คืออะไรเขาก็ได้ยินเหรอ
เออ ฉันก็หวัดดีเขาแล้วก่อนฉันกลับ เขาบอกว่า <laughs> ตัวเองวันหลังมาทำคอนเทนต์ให้ร้านพี่หน่อย แล้วฉันก็บอกว่า โอเคให้นุ่นนัดมาก็ได้ค่ะเดี๋ยวหนูมา
คนติดตามยังไม่มีเลย
ช่องช่องก็ไม่มี ตอนนี้เราอยู่ที่ Union Mall นะคะ เราจะมาดูตลาดมือสองกัน
ขอบคุณไปยัง
อักกุน
น่ารักจังเลย
ตลาดนี้มีแค่วันพุธนะคะทุกคน ใครจะมาก็มาวันพุธนะ แล้วก็ เอ่อห้าโมงเอ้ยไม่ใช่สามโมง
คุณต้องถือแบบนี้
Let's go ชั้นสี่ อุ้ยต้นคริสต์มาส อุ้ยมีซูชิโร่แล้ว อุ้ยตายแล้ว โอ้ my god อุ้ย Union Mall มีซูชิโร่แล้ว เราไม่ได้มาทางหาเลยเหรอ
เออที่นี่คนไม่เยอะด้วย ไป
ซูชิโร่
คนไม่เยอะ
คือมันเป็นงานคุยเลยอ่ะ แล้วไม่ค่อยถนัดคุยเท่าไหร่ แต่ฉันจะพยายาม
แต่เธอจะพยายาม
แปดสิบบาท เอางบกับไหนคะ
<laughs> งบสองพัน
พันสองพัน
ดูซิจะหมดเท่าไหร่
สงสัยร้านนี้ถูกใจเธอสีชมพูดิ
ไอ้หนึ่งค่ะ ได้สองตัว น่ารัก
โดนอีกแล้วหนึ่ง อะไรนี่อะไร เออไปทะเลได้นะโบโบไม่เอาเหรอ ซื้อไหม พูดแบบพูดใหม่ พูดกับกล้องบ้างเดี๋ยวไม่มีไปลง โอเคโอเค เอาเอา
โอเคอ่ะ
ตอนนี้ตอนนี้เรากำลังมาตะลุยชั้นห้าแล้ว มีของเยอะมาก ขอดูแท็บอ่ะ ขอดูแท็บ แล้วก็มาใช้จากงบฉันด้วย
ทำไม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 
เอางบตัวเองดิ
ไม่ให้เลยให้กันไม่ได้เลยดูดิ ต้องถือให้ไอ้ลูกหมา
ใครว่าหมา
อ้าวแฟน
สีม่วงไหม
สวย
มีแว่นไปทะเลยังคะ คาดหัวเล่นๆอุ๊ยอันนี้น่ารักมากห้าสิบบาท
อันนี้แถม
เอาไหม ไปสองร้อยห้าสิบแล้วนะมีแว่นหรือยังสิบบาทไปเลย
มันนึกว่าแถม
หัวน่ารักเอาไปเลย
ฟรีสิ
โอ้ยยี่สิบบาทจะฟรีอีกเนาะ
เอาเอาก็เอา
ตีเลย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เรายังเหลืออีกหนึ่งพันสองร้อยบาท เอาถือก่อนเอาขอดูนี่ก่อนเอาถือก่อน
โอ้ นี่จากถุงแฟบ
ตอนตัวเองดูไม่เคย ไม่เคยถ่ายอ่ะ เนี่ยดูดูแต่ของไร้สาระของกันเนี่ย
เอาไปใช้ที่ไหนได้บ้าง
คำถามนี้คือไม่เอา บิ๊กขวดเต็มบ้านแล้ว คิดดี หนูเรียกบิ๊กทุกคนหันยกเว้นบิ๊กพลังกันที่ซูชิโร่ อันนี้ต้องสั่ง
ฉันเห็นว่ามันเป็นกุ้งอ่ะ อืม อะไรอ่ะ ดูนิ่ม
ทำเล็บได้ไหม
ได้ไป
yes ไปทำเล็บ yes yes รีบมาแล้วเร็วเสร็จแล้ว
นี่นะครับ
เล็บใหม่ของฉัน ตุงตุง
เต็มกระเป๋าไม่รู้ช็อปอะไรมา
กลับบ้านได้ฮ่าสบายใจ
นี่นี่ให้เขาดูหลัง
คนเยอะมากเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันเลย ตุงตุง กลับบ้านได้ บาย